จะกล่าวถึงพระองค์ทรงสวัสดิ์ ปูนพิพัฒน์พินโยสโมสร ไสยาสเนื้ออาจอลงกรณ์ในแท่นที่บรรจทรอันพลายพันทรงสดับจำเรียงเสียงขับกล่อม สะพลั่งพร้อมสาวสุรางนางนางสวรรค์ บำเรอราชบาทบงพระทรงทัน เกษมสันสำราญหฤทัย ราบรื่นชื่นกลิ่นบุพภากรอง ประทีปแก้วแสงส่องจำรัดไข ทรงดำริราชการงานเวียงชัยจนประทมหลับไปในราตรี ครั้นรุ่งเช้าฝ่ายเจ้าพนักงานเตรียมการโดยกระบวนทวนทีกรมช้างจัดช้างที่ตัวดีคนขี่ครบทั่วตัวขชาจะดาบขวาซ้ายก็จ่ายเครื่องคนเนื่องมาวางไว้ข้างหน้ากรมช้างพลางผูกมิทันช้า โบอ่านผ่านหน้าดาราราย สองหูผู้จามมารีกลองปกตระพองทองพลอยห้อยตาข่ายแต่ล้วนช้างพระที่นั่งทั้งพังพลายหลากหลายเข้ากระบวนส่วนข้าชา พระที่นั่งพุทธานสำหรับเสด็จ ผูกเสร็จโทษพระแสงแสนสง่า ได้ทรงบาทเป็นควานชำนาญมา ใส่กลุยกลองนุ่งผ้าสมปักลาย ผูกทั้งพระที่นั่งกระโจมทอง วงพระสูตรรูดคลองเป็นสองสาย โบะปักหักทองขวางสลางลายขเนยอิงพิงฝ่ายประปริสดางผูกทั้งพระที่นั่งทะเลิงสอพระยี่ผู้ปูคอกันกระด้าง พระที่นั่งประพาสทงเรมทาง ต่างต่างเลล้วนละกลกัน หมอควานนุ่งลายใส่เสื้อ ประจุเจือเวทมนต์ดนขยัน เจียระบาดคาดกับปันเน่งพลัน จัดสรรเลือกล้วนแต่ตัวดีถัดมาช้างที่นั่งต่างกรมข้าไทยเกณฑ์ระดมอยู่อึงมีทั้งช้างดังช้างกันนั้นมากมีหมอควานขับขี่อยู่ครบครัน หน้าช้างสลางล้วนเหล่าทหาร เพียงจรานร้อนรบ พบสวรรค์ กระบวนช้างพร้อมสับ ฉับพลันจัดสรรอัสดรที่ตัวดีพระยาศรีสวภาจัดมาตนหลวงทรงพลเตรียมกระบวนเป็นท่วนที นายม้าผูกม้าพาชีล้วนขับขี่เคล้วคล่องว่องไว ม้าต้นพระที่นั่งตัวประเสริฐล้ำเลิศทั้งสองผ่องใส ผ่านดำคำเหลืองเรืองวิไล สูงได้3 ศอกโดยประมาณผูกเครื่องกุดันฝรั่งเศส อย่างเทศพันนารายชายชาญพระแสงปืนซ้ายขวาอาชาชาญโบอ่านปักเอี่ยมอุไรมี โกรนทองคล้องงอยพลอยประดับ วาววับจับกลุ่มกำมะหยี่ ไม้ทองถักบังเหียนเนบเนียนดี ห้ามสมภาชีที่โสภา ม้าหนึ่งชื่อว่าพระลาหก ม้าหนึ่งชื่อกระหนก ภูสา นายม้าจูงประคองทั้งสองมา คุณหมื่นขี่อาชามาในขบวน คุณนางขี่ช้างตามเสด็จ เตรียมเสร็จตามที่ที่ทวน หัวพันเที่ยวสำรวจตรวจจำนวนเวลาจวนก็พร้อมพลนิกร ครานั้นพระองค์ผู้ทรงเดชทุกประเทศลือลบสยบสยอน ครั้นจวนแจ้งแสงสีระวีวรพระภูธรเสด็จสู่ที่ทรงชนไขสุรายหยัดย้อยเป็นฟอยฟองอาบละองต้องพระองค์ดังสายฝน น้ำกุหลาบหอมฟุ้งจะรุ่งปนทรงสุคนธาประทินกลิ่นโอลานสาวสนมกรมในเป็นขนัด รำเพยพัดเสด็จทรงสนาน จับพระแสงข้างที่มิทันนานพระภูบาลออกท้องพระโรงชัย ชาวภูสามาลาก็เชิญเครื่องคลานเนื่องกันเข้ามาหาช้าไม่ทรงเครื่องตนสำหรับประพาสไพรตามพิชัยฤกษ์กำลังวันสนับเพราเชิงงอนช้อนกาบพระภูษาเข้มขาบริ้วทองคันฉลององค์ทรงประพาสในวันนั้น กำมะหยี่สีอัญชันพันนารายณ์สายรัดพระองค์ทรงช้างนอกริ้วทองคลองดอกเฉิดฉาย พระแสงน้อยเหน็บพระองค์ทรงข้างซ้าย พระธรรมรงค์เพชรรายอารามเรืองทรงพระมาลาพื้นดำประดับบุษราคำน้ำเหลืองพระแสงดาบคาบคายทำลายเมืองย่างเยื้องเสด็จขึ้นเกยพลัน กลองชนะตีจ้าตาเชิญเสด็จ กระบวนหน้าเตรียมเสร็จเป็นเหล่าลันต่างถวายบังคมลงพร้อมกันเสด็จจากเกยสุวรรณทันทีทรงช้างพระที่นั่งพุทธานทอง กระทั่งเตรเสสองช่องเสียงปี กึกก้องทั่วท้องธรณีให้เคลื่อนที่โยธีเป็นทิวไป